สวัสดีค่ะ บอนสีหมอจินดานะคะ ต้นนี้ น้องเป็ดน้อยกับน้องการ์ตูนและครอบครัวนะคะ เอามาให้เป็นของขวัญวันเกิดวันนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยถูกใจมากๆเลยนะคะ น้องเป็ดน้อยเป็นเจ้าของร้านเพชรพันไม้นะคะ ร้านของน้องมีไม้บอนสีและไม้ด่างหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ร้านเพชรพันไม้อยู่ที่ตลาดนัดต้นไม้หลังสวนสัตว์ลพบุรีค่ะ เข้ามาข้างหลังสวนสัตว์ลพบุรีนะคะ ติดไฟแดงสะพาน6นะคะ มีไม้หลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ของขวัญวันเกิดถูกใจมากเลยค่ะ ขอบคุณน้องเป็ดน้อยและครอบครัวมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของนะคะเจ้าของถือหน่อยค่ะ น้องเป็ดน้อยนะคะ เป็นเจ้าของร้านเพชรพันไม้นะคะ
ไม่อีนี่เกี่ยวอะไร
ซึ่งขายบอนสีไม้ด่าง มีไม้ด่างทุกสายพันธุ์ให้เลือกชมเลยนะคะ แวะมาชมได้นะคะ
ครับ
ที่ตลาดนัดต้นไม้หลังสวนสัตว์ลพบุรีค่ะ
ที่ร้านก็มีจำหน่าย
น้องมีเบอร์โทรไหมคะ บอกเบอร์หน่อยค่ะ
0957101206 ครับ
ค่ะ เบอร์โทรนะคะ
ครับ
ติดต่อน้องได้เลยนะคะ สนใจไม้อะไรนะคะ มีบอนสีและไม้ด่างให้เลือกมากมายเลยค่ะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ